สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กันนะครับผม ซึ่งเกมนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับผม คือช่วงนี้เนี่ย ผมก็นะฟาร์มเกมอย่างหนักหน่วงนะครับ เกมมือถือทั้งเกมในคอมนะฮะสองเกมนี้ฟาร์มหนักมากนะครับผมเลยไม่มีเวลาพักเลยนะครับ ซึ่งผมก็นะ หลังจากที่ผมฟาร์มเกมพวกนั้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็แบบอยากพักผ่อนไงหาเกมเล่นคลายเครียดนะครับผมก็มาเจอเกมนี้ใน Roblox นะ นั่นก็คือเกม Pet Simulator X นะครับผมซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นแฟนคลับตัวยงกับเกมนี้นะครับผมตั้งแต่ภาค1กับภาค2ออกมาเนี่ยผมก็เล่นทุกภาคเลยนะครับเกมนี้เนี่ย ถ้าถามว่าผมเล่นเกมนี้นานหรือยังนะครับของภาคนี้ดูจากด้านขวาได้เลย rank Master และดูจำนวนเงินนี่ก็อย่างที่รู้นะ <laughs> เล่นทั้งวัน <laughs> มันพักผ่อนจริงๆนะคือแบบมันเพลินดีอะเวลาเล่นน่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมากมันเพลินนะครับผม งั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะฮะ ซึ่งหมายวันนี้ของผมเนี่ยเราจะมาเปิดไข่ใบ 80M นี่นะครับผมเพราะในคลิปนี้เนี่ยผมหวังว่าจะได้ไฮดราลาวากับไม่ก็ตัว Legendary ตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้นะ ผมหวังว่าจะได้2ตัวนี้จากไข่ใบนี้นะครับผมซึ่ง โอกาสออกเนี่ยมันยากมากรู้จักไอ้ตัวนี้ได้เลย 0.17% เห็นไหมมันยากแค่ไหนบอกเลยว่ามันยากมากนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสทำให้มันดีขึ้นได้นะครับโดยการใช้ boost นะครับผมซึ่ง ทุกๆครั้งที่ rank up เนี่ยมันจะแจก Triple Coin กับ Super Lucky มาให้นะครับคือ rank up ได้ของพวกนี้ฟรีเลยนะฮะซึ่งผมมี <laughs> Super Lucky ตั้ง7อันกับ Triple Coin คือผมมันควรจะมีมากกว่านี้แต่ผมใช้ไปเยอะแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเปิดไข่ของเรากันเลยนะครับผมกับไข่80ล้านนะฮะ กด use ไปเลยนะครับผม โอเค มาเริ่มกันแรกกันเลยนะฮะ โอ้โห ไปต่อไป เพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย <laughs> เพิ่มโอกาสจริงไหม โอกาสมันไม่ได้เพิ่มเลยนะฮะ เฮ้ยลาวาสลาม 13% นะครับผม 3.75K นะครับโอเคก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่นะฮะ2ตัวเยี่ยม โอเคเฮลแบท ขอร้องละสักตัวหนึ่งหายากออกมา Hell Frog โอ้ยตายแล้ว เกลือจังเลยนะฮะ <laughs> โอ้ Hellbat จะมี Hydra โผล่มาให้ผมไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะตัวละครพวกนี้เนี่ยผมเอาไปทำอย่างอื่นได้นะฮะสลาม3ตัวละ โอเคเราก็ตังหมดกันแล้วนะครับผมซึ่งเราจะเอาสัตว์ที่ผมเปิดได้ทั้งหมดเนี่ยมาอัปเกรดนะฮะ โอเคมีเพียบเลย อ่ะ 47% ก็เอามา สวยเป็นระดับทองนะฮะผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมในการตีบวกนะฮะ โอ้โหเฟล อะไรวะ เฟลสองที สองทีอย่างนี้สลามต้องมา เยี่ยมสลามเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย ตอนหนึ่งนะ โอ้โหเยอะอยู่นะเอาจริง ไปฮิลแบทต่อ สวย โอ้โหโอกาสเยอะกว่าแต่ไม่ออกอะไรวะนะ ผมมี โอเค สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้นะครับผมคือผมอยากทำเป็นตัว rainbow นะฮะอย่างตัวนี้เลยตัวนี้คือ rainbow Fire Dog นะครับผมซึ่งมันทำยากมาก ฉะนั้นเราจะไปทำกันเลยนะฮะ เก็บกล่องทีหนึ่งหายหมดเลยอะ คือจะเอาบอกไงดีตอนนี้คือผมทรงพลังมากในเกมนี้นะฮะ <laughs> คือโคตรทรงพลังเลยตอนนี้ โอ้โหไปผ่านอีกแล้วนะฮะ มานี่แหละเอ้ยยังไม่ถึงต้องไปข้างหน้าอีกนะฮะ ไปเก็บเงินระหว่างทางไปนะครับเก็บเพชรไประหว่างทาง เกมนี้ยังดีนะที่มันยังมีเพชรให้เก็บนะฮะมันเลยช่วยผมได้เยอะเลย โอเคอันนี้คือเครื่องทำตัวละครเรนโบว์นะครับผม ผมต้องจะทำตัวอะไรนะ อ่ะ Hellfrog โอเค Hellfrog Hellfrog อันคลิปก่อนนะฮะเพื่อความโชคดีมั้งนะ ขอร้องล่ะฮะ 47% นี้ต้องออกนะ เย้เอาว่าดวงดีว่ะ ดวงดีจริง 25K โอ้โห ดีครับ อันนี้ดีฮะ เอาว่า ผมมีตัวลุงใช้2ตัวแล้วตอนนี้ ดูเฟี้ยวฟ้าวมาก โอ้โห อลังการเลยนะฮะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือให้สัตว์เลี้ยงเราไปเก็บของตามพื้นนะฮะ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆปลดล็อกไปทีละด่านนะฮะ พักผ่อนคลายผ่อนคลายชิวๆนะฮะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับเกมนี้นะฮะ ผมก็จะอัดเกมใน Roblox เป็นบางช่วงนะครับผมในการพักผ่อนของผมเองนะฮะ คือมันเหนื่อยนะในการฟาร์มเกมทุกๆเกมที่ผมเล่นนะครับผมมันเหนื่อยมากจริงๆนะ นั่นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ